มีข้อแตกต่างอย่างไรที่พระอาจารย์เห็นชัดคะ
ข้อแตกต่างที่เห็นชัด ชัดๆเลยเนี่ยก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เมื่อเราใช้ไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย การขับของเสียในระบบร่างกายของเรามันดีขึ้น ในเมื่อการขับของเสียในร่างกายระบบขับถ่ายมันดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไตปอดตับม้าม ระบบขับถ่ายลำไส้มันดีมันขับของเสียออกตรรกะง่ายๆก็คือไม่มีของเสียในร่างกายมันก็ไม่มีโรค อาตมาคิดแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเราไม่มีโรคเราก็ไม่ต้องไปหาหมอ เราก็ไม่ต้องไปพบแพทย์บ่อยๆตอนนี้อัปเดตอาการของอาตมาภาพเนี่ยตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาสี่เดือนกว่า ครั้งล่าสุดที่ไปหาหมอมาหมอบอกว่าหลวงพี่คะ ขอตรวจ ขอตรวจเอ่อสวเอ่อส่องกล้องหน่อยแล้วก็ตรวจนู่นนี่นี่นั่นจนหมอบอกว่าเอ่อถ้ารอบหน้าเนี่ยหมอจะนัดอีกหนึ่งรอบ follow อาการ ถ้าไม่เจออะไรก็ไม่ต้องมาอีกแล้วอาตมาก็เอ่อให้ญาติโยมเนี่ยช่วยสาธุให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วย
สาธุ
มันฟื้นฟูสภาพร่างกายของผู้ที่เอ่ออยู่ในขั้นที่ว่าฟื้นฟูอาการหรือเอ่อผู้ที่อยู่ในระยะรักษาอันนี้ช่วยได้ญาติโยม
ค่ะเพราะนั้นพระอาจารย์อยากจะฝากถึงผลิตภัณฑ์ของเราให้กับทุกท่านว่าอย่างไรบ้างคะ
อาตมาภาพไม่ได้มาขายของนะญาติโยมเพราะว่า อาตมาเป็นพระแต่ สิ่งที่อาตมาภาพอยากจะบอกว่า ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย มาอยากให้ญาติโยมเนี่ยเปิดใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่าเออ ถ้าขนาดมะเร็งเบาหวานที่ต้องฉีดแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้ฉีดแล้วนะญาติโยมนะ แถมยังกล้าฉันช็อกโกแลตไปตรวจเลือดด้วย เออ ฉันช็อกโกแลตไปตรวจเลือดเนี่ยจากสามร้อยแปดสิบลงมาเหลือ ร้อยนิดๆน่าชื่นใจเป็นสิ่งที่ดี และเรื่องความดันตอนนี้อยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้า เก้าสิบแปด ถือว่าปกติไหมโยมหมอ ปกตินะ ข้างบนเก้าสิบแปดข้าง ข้างล่างข้างบนตีไปกลมๆร้อยหนึ่งข้างล่างตกโดยประมาณแล้วก็ข้างล่างจะอยู่ประมาณแปดสิบกว่า แปดสิบกว่าเก้าสิบ ปกติแต่ว่าภาพอายุตอนนี้เข้าสี่สิบ เข้าสี่สิบ ก็ถือว่าอาการโดยรวมถือว่าเป็นที่น่าพอใจ ทั้งในเรื่องของเบาหวานความดัน แล้วก็การฟื้นฟูสุขภาพหลังที่เป็นมะเร็งมา ก็ ต้องยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ช่วยได้ ช่วยได้เลย สังเกตง่ายๆจากที่อาตมาภาพเนี่ยขับถ่ายของเสียอย่างเช่นปัสสาวะเนี่ย มีกลิ่นยาออกมาในช่วงแรกๆจนเดี๋ยวนี้ไม่มีกลิ่นยาแล้วสี่เดือนผ่านมา
ค่ะปัจจุบันนี้จนถึงปัจจุบันพระอาจารย์ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาแล้วกี่เดือนคะ
สี่เดือนก่อน
สี่เดือนนะคะ
สี่
ตอนนี้สภาพร่างกายของพระอาจารย์คิดว่ากลับคืนสู่สภาวะปกติได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
สมภาพจะให้ดูหน้าตอนนี้กับหน้าตอนนั้น ดีขึ้นกว่าเดิมไหมดีขึ้นกว่าเดิมเนาะเหมือน มีญาติโยมหลายท่านบอกว่าโหหลวงพี่ สั่งสมบุญมาดีนะนู่นนี่นี่นั่นแต่หลวงพี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยอ๋อกรรมเรายังไม่หมดยังต้องใช้หนี้ต่อไปยังไม่ตาย นะอ่ะ ก็ <coughs> อยากจะให้ญาติโยมลองพิจารณาดูว่าถ้าเกิดเรามีสุขภาพดีตอนนี้อาตมาภาพอยากให้ทุกท่านเป็นผู้มั่งคั่ง มั่งคั่งอย่างนี้หนึ่งคือมั่งคั่งในสุขภาพ มั่งคั่งในคุณภาพชีวิต ถ้าเกิดเราไม่มีปัญหาเรื่องอาการเจ็บป่วย เราเองเนี่ยจะมีพลังในการที่จะสู้ต่อไปถ้าเกิดเราเจ็บป่วยมาคอยลุมเล้าอยู่เนี่ยอาตมาภาพตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยไม่เคยฉันยาเลย แม้แต่พวกพาลงพาลาหรืออะไรทั้งทั้งสิ้นแม้กระทั่ง แมลงสัตว์กัดต่อยอาตมาภาพแปะเข้าไปเลยโป้งเช้ามายิบหาย มันต้องใช้ได้ถึงขนาดนี้แสดงว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตอบโจทย์
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพระอาจารย์มากๆเลยนะคะที่วันนี้มาเป็นวิทยาทานนะคะให้กับพวกเราได้รับรู้นะคะถึงการทำงานของผลิตภัณฑ์ เอ็กซ์ สามสิบเก้า พวกเราก็ขออนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันค่ะ
อ่าท้ายนี้อาตมาภาพก็จะให้พรนะขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะขอให้เทพยดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพ นะให้โยมญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนามีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัวตลอดไป